ซีรีส์ เค เอส ห้า เอ็ม นั่นเองนะฮะ แรงขุด สิบห้า เทราแฮชซึ่งแรงมากนะฮะ เดือนละประมาณ หกหมื่น ต่อเดือนนะครับหักค่าไฟเหลือประมาณ ห้าหมื่น หกจุดห้า เดือนคืนทุน ก็ค่อนข้างจะมี pool รองรับพอสมควร ราคาเหรียญก็ค่อนข้างเติบโตได้ดี ตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นอยู่นะ สวัสดีครับ เจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องใหม่อีกแล้วนะฮะ วันนี้เป็นเครื่องนะครับ เค เอส อะไร เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ อ่า ตอนนี้นะฮะ เครื่องเนี่ยกล่องค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า โลนะครับนะกล่องนี้นะ สิบแปดจุดห้า โล แล้วก็น้ำหนักภายในนะ สิบหกจุดห้า โลนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนะฮะเป็นเครื่องอะไรนะ อ่ะ เห็น เห็นเครื่องแล้วนะครับ อ่ะ iceriver นะครับ C เค เอส Series นะฮะ อ่า iceriver เค เอส Series สิบห้า ที เอช นะครับ มันคือซีรีส์ เค เอส ห้า เอ็ม นั่นเองนะฮะ อันนี้คือ เค เอส ห้า เอ็ม นะฮะ แรงขุด สิบห้า เทราแฮชนะครับ ซึ่งแรงมากนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าแกะกล่องนะที่นี่เป็นที่แรกหรือเปล่าอ่ะ ไม่ไม่เป็นไรนะฮะ ที่แรกหรือเปล่าไม่รู้นะ แกะดูแล้วกันนะฮะ อ่า ข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับว่าข้างในตัวเครื่องเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่ตัวของกล่องนะครับ ก็จะแปะมานะครับกับสติกเกอร์ของ iceriver นะครับ ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ อ่า สองแสนกว่านะครับ สองแสนกว่านะ อ่า หลังจากเปิดกล่องนะครับ เราก็จะเห็นตัวซีลนะฮะของเครื่องนะครับ เป็นโฟมกันกระแทกพร้อมกับถุงซีลนะครับมานะ อ่าแกะมานะครับ ตัวเครื่องห่อฟอยล์ไว้อย่างดีนะครับ มียับเป็นปกตินะฮะ มันแกะออกมาเลยมันก็จะมียับนะฮะ แต่เครื่องผมรู้สึกว่ายาวกว่าเครื่องรุ่น เค เอส ห้า แอล นะฮะ และหนักกว่านะครับ ว่ามันยาวและหนักกว่า เค เอส ห้า แอล นะครับ ค่อนข้างยาวแล้วก็หนักกว่านะครับ ความยาวของเขานะฮะ มันยาวกว่ามากนะ แล้วก็หนักกว่านะครับ เค ห้า เอ็ม หนักกว่า เค ห้า แอล นะฮะ หลังจากเราแกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะฮะ ว่าหน้าตาของเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือด้านในเครื่องนะครับ ไม่ใช่ด้านในนะ ตัวเครื่องนั่นแหละนะครับ อ่า นี่คือตัวเครื่องของ เค เอส ห้า เอ็ม นะฮะ มันค่อนข้างจะยาวกว่า เค เอส ห้า แอล พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ยาวกว่า เค เอส สาม ด้วยนะครับ เค เอส สาม เอ็ม ก็ไม่ยาวเท่านี้นะ อ่ะ เราวัดขนาดกันดีกว่านะครับ ว่ายาวแค่ไหนนะ ตัวนี้นะครับ ความยาวของเขานะครับ อยู่ที่ อ่ะ ความกว้างก่อนละกันนะครับ ความกว้างด้านหน้านะครับ ตรงช่วง control นะ อยู่ที่สิบ สิบสี่ เซนนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะฮะ จะมีส่วนของ power นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะ แล้วก็ตัวเครื่องเลยนะครับ ยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนนะครับ อ่ะ และช่องด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะสำคัญเรื่องการเจาะนะครับ ขนาดลมออกลมเข้านะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ขนาดช่องอยู่ที่ สิบเก้า เซนนะครับ ความสูงของช่องนะครับอยู่ที่ สิบหก เซนนะครับ อ่า โทษครับ ยี่สิบหก เซน ยี่สิบหก คูณ สิบเก้า เซนนะครับ ตัวนี้เนี่ยวิธีการทำนะฮะ แนะนำนะครับให้เป็นการเจาะช่อง อ่า ช่องอากาศออกนะครับ ให้มันพอดีกับตัวเครื่องเพื่อไม่ให้ลมมันย้อนกลับมานะฮะ อ่า ก็คือขนาดอยู่ที่สูง ยี่สิบหก นะครับ กว้างอยู่ที่ สิบเก้า นะครับ อ่า แล้วก็ความยาวนะฮะ ดูฝั่งนี้ดีกว่านะ ความยาวนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสี่ เซนนะฮะ สี่สิบสาม เซนนะฮะ สี่สิบสาม เซนนะครับ ก็เป็นเครื่องที่ยาวพอสมควรเลยนะครับ น่าจะน้องๆ อี เก้า เลยนะฮะ อี เก้า ก็ยาวนะฮะ แต่ตัวนี้ก็ยาวเหมือนกันนะฮะ สี่สิบสาม เซนนะฮะ ตัวนี้องค์ประกอบมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือมีพัดลมนะฮะ พัดลมด้านหน้าเนี่ยเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ พัดลมเนี่ยให้มาขนาดอยู่ที่ สิบสอง เซน สอง ตัวนะครับ แล้วก็มีพัดลมเล็กนะครับที่ power นะครับ สอง ตัวนี้เป็นเก้า น่าจะเป็น อ่า ผมไม่แน่ใจว่าพัดลมตัวนี้น่าจะเป็นพัดลมขนาด อันนี้ สิบสอง เซนนะครับ นี่ สิบสอง เซนนะ อันนี้อยู่ที่ สี่ เซนนะครับ พัดลม สี่ เซน สอง ตัว สิบสอง เซน สอง สี่ สอง ตัวด้านหน้านะครับ แล้วก็มี สอง ตัวด้านท้ายนะฮะ อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ ก็ปุ่มต่างๆนะครับ มีอยู่แค่ไม่กี่ปุ่มนั่นแหละนะครับ สามปุ่มนะฮะ ปุ่มแรกนะ ปุ่ม ถ้าเกิดเราสแกน ไอ พี แล้วไม่เจอนะครับ ให้กดปุ่ม ไอ พี report นะฮะ มันก็จะส่ง ไอ พี ไปที่ตัวสแกนนะครับ เพื่อที่จะสแกนเจอนะ ต่อมานะฮะปุ่มที่สองนะฮะเป็นปุ่ม reset นะฮะจะบุ่มเข้าไปนิดนึงให้ใช้ปากกากดนะครับในการ reset เครื่องเป็นค่า default โรงงานสำหรับใครที่แบบหา ไอ พี เครื่องไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะติดปัญหาเรื่องของเอ่อเว็บ error อะไรเงี้ยนะครับ ให้ reset เครื่องดูก่อนนะครับ อีกปุ่มหนึ่งก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ เป็นสวิตช์เปิดปิดธรรมดาเลยนะฮะ ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้แบบการตัดไฟเปิดไฟได้เลยนะครับ ไม่ต้องการการ reboot อะไรมากมายนะฮะ เป็นระบบ Linux นะครับ ตัวนี้นะฮะ มีช่องอะไรอีกนะฮะ ช่องที่มีก็จะมี เอส ดี card นะครับ ไว้สำหรับเอ่อ format เครื่องด้วยเฟิร์มแวร์ผ่าน เอส ดี card เป็นอ่าเป็น Advanced Format นะฮะ ซึ่งไม่ค่อยแนะนำนะฮะ แนะนำเป็น Soft Format ผ่านเอ่อ browser นะฮะอ่าถ้าให้ดีก็ไม่เอ่อมันไม่ใช่แค่ format อ่าไม่ใช่ format ขออภัยนะครับ เป็นการลงเฟิร์มแวร์นะฮะ เป็นการลงเฟิร์มแวร์เหมือนลง Windows ใหม่นะครับ ถ้าไม่เชี่ยวชาญก็แนะนำว่าอย่าลงนะครับ อ่า นะฮะ เพราะอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เหมือนลง Windows ใหม่นะฮะ อ่ะ ไฟ status นะฮะ ก็จะมีไฟทั้งหมด สี่ ดวงนะครับ มี ดี หนึ่ง ถึง ดี สี่ นะฮะ จะบอก status การทำงานของเครื่องว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ อืม ตัวนี้นะ แล้วก็ เครื่องก็จะมีแปะวอยมาตรงนี้นะครับ ทุกคนมีแปะวอยแล้วก็แปะแปะ แมค address เครื่องพร้อมกับ serial number เครื่องนะครับ มาข้างๆนะ อ่า แล้วก็มีช่องอีกก็คือช่อง แลน นะครับ ช่อง แลน ก็จะมีไฟ status ของ แลน นะ อันนี้ไว้สำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะ ในการขุดก็ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ก็มีช่องไฟ ช่องไฟนี่สำคัญที่สุดนะครับ ในการเสียบนะ เพราะว่าต้องใช้ไฟค่อนข้างสูงมากๆนะ แล้วต้องใช้เป็นสายที่หนาแล้วก็ใหญ่นะครับ ได้มาตรฐานนะครับ นี่ใหญ่มากนะ สองจุดห้า มิลขึ้นไปนะครับ ใช้สาย สองจุดห้า มิลขึ้นไปนะ อ่า เสียบนะครับ ในการใช้งานเครื่องนะครับ นี่ เราก็จะมีแถมให้ลูกค้าทุกคนนะครับ นี่ เสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บตรงนี้นะฮะ อ่า หลังจากเสียบแล้วนะฮะ ก็เอาไปเสียบไฟนะฮะ อ่า เสียบไฟก็จะทำงานได้แค่นี้เลยนะครับ อ่ะ เราไปดูเรื่องของ อ่ะ sink ด้านในนะเป็นอลูมิเนียมนะครับ sink อลูมิเนียมนะยึดด้วยน็อตนะครับ แล้วก็ซิลิโคนนะฮะ การ์ดรู้สึกจะเป็นการ์ดอลูมิเนียมด้วยเดี๋ยวผมส่องไฟดูแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะตัวนี้ประกันนะครับ อยู่ที่ตัวเครื่องนะครับห้ามให้วอยขาดนะฮะประกันจะหลุดนะครับห้ามให้วอยขาดนะ แต่ส่วนอื่นๆสามารถถอดดูได้นะครับ อ่าสามารถถอดทำความสะอาดได้ แต่ว่าห้ามประกันหลุด ห้ามวอยขาดนั่นเองนะฮะ สามารถอ่า อ่าอันนี้เราก็จะ เอ่อเปิดดูนะครับคร่าวๆของการ์ดด้านในนะครับ ถ้าไม่เชี่ยวชาญห้ามเปิดนะครับ แนะนำว่าอย่าเปิดนะครับ ตัวพัดลมนะฮะก็ตัวนี้เป็นพัดลมนะครับ ที่ ติดมากับเครื่องนะครับ ก็จะให้พัดลมมาเป็นพัดลมของ อ่า T-Comax นะครับ T-Comax นะ T-Comax ด้านหน้านะเป็น T-Comax นะครับ ด้านหลังก็เป็นพัดลม T-Comax เหมือนกันนะครับ โอเคเป็นพัดลม T-Comax เหมือนกันนะ แล้วก็ ตัวนี้นะการ์ดด้านในนะครับ จะเห็นว่า เป็นการ์ดอ่าอลูมิเนียมนะครับ จะเป็น sink อลูมิเนียมแปะอยู่กับการ์ดอลูมิเนียมนะครับก็ เป็นบอร์ดอลูมิเนียมนะฮะบอร์ดอลูมิเนียมเนี่ยข้อดีก็มีข้อเสียก็มีข้อเสียก็คือมัน สามารถยกชิปยากนะฮะแต่ข้อดีก็คือสนิมน้อยนะสนิมน้อย ยกชิปยากนะครับ แล้วก็ ตัวระบายความร้อนดีนะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับ บอร์ดก็ด้านหน้านะผมถือว่าปิดมิดชิดดีนะครับอ่าฝุ่นเข้าไปก็จะไม่ได้ส่งผลอะไรต่อตัวของ การ์ดด้านหน้านะครับคือเขาออกแบบมาดีนะ ระบบของ iRiver เนี่ยออกแบบมาค่อนข้างดีนะ แต่ข้อเสียเขาก็มีนะครับคือเอ่อระบบไฟค่อนข้างเปราะนะครับ ดีที่มันไม่ร้อนนะครับแต่ว่าระบบไฟเขา ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่ work อย่างนั้นนะแต่ว่า อ่าแค่มันทนต่อไฟที่มันไม่เสถียรไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าไฟเสถียรนะครับก็ run ยาวๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่าตัวนี้ก็ เป็นด้านหน้าของ ตัวของ เครื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวแอบดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังนะฮะ ก็จะเป็น Power supply หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ที่อ่าให้มา สามพันห้าร้อย วัตต์นะ เพราะเครื่องนี้กิน สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ให้ดูการ์ดด้านหลังนิดนึงนะฮะ เวลาทำความสะอาดนะครับ ก็แนะนำถอดแค่พัดลมนะ แต่ถ้าเกิดมันฝุ่นเยอะจริงๆก็ต้องถอดตะแกรงออกนะ เพื่อที่จะทำความสะอาดนะครับ อ่า นี่ก็เป็น Tokamak เหมือนกัน ตัวนี้เป็น Tokamak เอ่อ สี่จุดห้า แอมป์นะครับ รอบค่อนข้างสูงนะ นี่ข้างหลังนะครับ ก็เป็นก๊าซอลูเอ่ออลูมิเนียมนะครับ บวก zinc อลูมิเนียมนะครับ มี capacitor ต่างๆนะ อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีนะฮะ ทนต่อฝุ่นอะไรเงี้ยได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวระบายความร้อนเนี่ยก็จะดี Bitmain ตอนนี้ก็เป็นก๊าซอลูมิเนียมซะส่วนใหญ่นะฮะ แต่การเป็นก๊าซอลูมิเนียมเนี่ย การบำรุงรักษาเนี่ย ก็ยังค่อนข้างยากกว่าก๊าซปกตินิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถทำได้นะครับ ตอนนี้เราก็มีศูนย์ซ่อมทั้งไทยและก็จีนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่อยากจะส่งจีนก็สามารถซ่อมในไทยได้นะครับ อ่า ถ้าจีนก็อยู่ในประกันก็จะมีค่าจัดส่งนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดในไทยก็จะมีค่าซ่อมแซมนะ แต่ประหยัดค่าจัดส่งไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เจ้าเครื่อง เค เอส ห้า เอ็ม นะฮะ จาก iceriver นะครับ อืม ค่อนข้างจะเปลี่ยนหน้าตาไปจาก เค เอส ห้า แอล และรุ่นอื่นๆนะ ส่วนตัวของไฟ Status Power ก็มีนะครับ ตรงนี้นะ มันจะขึ้นสีเขียวนะ ถ้าปกติ ถ้ามีปัญหามันก็จะขึ้นสีแดงนะ อ่ะ หลังจากดูเครื่องแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่ามันรายได้และการคืนทุนเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ iceriver รายได้ดีหรือเปล่านะ เค เอส ห้า เอ็ม นะฮะ และรุ่นอื่นๆเป็นยังไงนะ เทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ เราไปดูรายได้ของเครื่อง เค เอส ห้า เอ็ม กันนะครับ อันนี้คือรายได้ของเครื่อง เค เอส ห้า เอ็ม นะฮะ อยู่ประมาณ สี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับ อ่า แต่ผมจะเอาเอ่อรายได้จากเครื่อง เค เอส ห้า ที่เป็น ยี่สิบ ที เอช ไปคำนวณนะครับ จากตารางของเรา อ่ะ หลังจากเราดูที่ Asics Value นะครับ ตอนนี้นะฮะ เค เอส ห้า นะครับ ประมาณ สอง พันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะต่อเดือนนะครับ เรามาอัปเดตในตารางนะครับ ตัว เค เอส ห้า นะฮะ อ่ะ เอ้ย ขออภัยนะครับ ใส่ผิด อ่าใส่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับ ต่อ ยี่สิบ ที เอช นะครับ เฉลี่ยออกมานะครับ อ่า จะได้เจ้าตัว เคส ห้า เอ็ม นะครับ อยู่ที่รายได้นะครับต่อเดือนนะฮะ เดือนละประมาณ หกหมื่น ต่อเดือนนะครับหักค่าไฟเหลือประมาณ ห้าหมื่น นะ หกจุดห้า เดือนคืนทุนนะครับ แม่หักไฟ ห้าจุดสี่ เดือนโรงไฟฟ้า หกจุดสาม เดือนราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน แบบพร้อมส่งนะ แบบ พรีออเดอร์ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า คืนทุน หก เดือนนะครับ ไม่หักไฟ ห้า เดือนไฟฟ้า ห้าจุดแปด เดือนนะครับ ในตอนนี้นะ อืม อ่ะ ไปไล่ตัวอื่นๆบ้าง อ่ะ ล็อตกรกฎาคม สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า คืนทุนเร็วขึ้นนิดนึง ห้าจุดเก้า เดือน ไม่หักไฟ สี่จุดเก้า ไฟฟ้า ห้าจุดเจ็ด นะครับ อ่า เคสตัวตระกูล Kaspa นะครับ ก็มีหลายตัวปรับราคาลงมานะครับ ตัวเคส ห้า Pro นะครับ ล็อตสิงหานะ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน และได้ แปดหมื่นสามพัน อ่า ค่าไฟเหลือ เจ็ดหมื่นสี่พัน หกจุดสอง เดือนคืนทุน ไม่ไฟ ห้าจุดห้า โรงไฟฟ้า หกจุดหนึ่ง เดือน ตัวส่งออกมาเลยนะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ รายได้ แปดหมื่นสามพัน หักค่าไฟเหลือ เจ็ดหมื่นสี่พัน เก้าจุดหนึ่ง เดือนคืนทุน ไม่ไฟ แปดจุดหนึ่ง เดือน โรงไฟฟ้า แปดจุดเก้า เดือน แล้วก็ล็อตสิงหาที่เป็น ยี่สิบ ที เอช นะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน รายได้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่า ประมาณ แปดหมื่น หักไฟเหลือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน หกจุดสี่ เดือนคืนทุน แม่ไฟ ห้าจุดหก เดือน โรงไฟฟ้า หกจุดสอง เดือนนะครับ อ่า เค ห้า เอ็ม เราบอกไปแล้วนะฮะ ก็คือตัวนี้เลยนะฮะ ก็คือประมาณ สามแสน นะ อ่า คืนทุนประมาณ หก เดือนนะ ต่อมา เค ห้า แอล นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ พร้อมส่งนะ พรีออเดอร์ แสนเก้า เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ แรงขุด สิบสอง ที เอช นะฮะ อ่า กินไฟ สามพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ เค ห้า เอ็ม เนี่ย จะอยู่ที่ อ่า แรงขุด สิบห้า ที เอช นะ กินไฟ สามพันสี่ร้อย วัตต์นะฮะ อ่า ตัว เค ห้า แอล เนี่ย รายได้ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน หักค่าไฟเหลือ สามหมื่นแปดพัน ห้าจุดเจ็ด เดือนคืนทุน หรือไม่หักไฟ สี่จุดหก เดือน โรงไฟฟ้า ห้าจุดห้า เดือน แต่ละล็อต พรีออเดอร์ นะครับ คืนทุน ห้าจุดหนึ่ง เดือน แล้วก็ไม่หักไฟ สี่จุดหนึ่ง โรงไฟฟ้า สี่จุดเก้า ตัวของ อ่า ตัวต่อมานะครับ เป็นเคส สาม Antminer นะครับ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน และได้ สามหมื่นเจ็ดพัน หักไฟ สองหมื่นแปดพัน แปด เดือนคืนทุนไม่หักไฟ หก เดือน ไฟฟ้า เจ็ดจุดเจ็ด เคส สาม เอ็ม มือสอง พร้อมส่งนะฮะ ตัวนี้ ตอนนี้มีพร้อมส่งนะ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ รายได้ สองหมื่นสามพัน หักค่าไฟเหลือ หมื่นสี่พัน หกจุดสอง เดือนคืนทุนไม่หักไฟ สามจุดเจ็ด โรงไฟฟ้า ห้าจุดหก เดือนนะครับ แล้วก็เคส สอง นะ พร้อมส่งเหมือนกันนะฮะ อ่า รับได้เลย ตัวนี้ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ รายได้ แปดพัน หักค่าไฟเหลือ สี่พันห้าร้อย หกจุดสี่ เดือนคืนทุนไม่หักไฟ สามจุดหก โรงไฟฟ้า หกจุดสี่ นะครับ เคส หนึ่ง นะครับ อ่า รายได้ สามพันเก้าร้อย หักค่าไฟเหลือ สองพันสองร้อย นะ สิบเอ็ด เดือนคืนทุนไม่หักไฟ หกจุดสาม โรงไฟฟ้า สิบสาม เดือนนี้ก็พร้อมส่งนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะฮะ ราคาก็ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ตัวต่อมานะครับเป็นเคส เค เอ Box Pro นะพร้อมส่งนะ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับรายได้ หกพันสามร้อย หักค่าไฟเหลือ สี่พันหกร้อย สิบสอง เดือนคืนทุนไม่หักไฟ แปด เดือนโรงไฟฟ้า สิบสาม เดือน Pre-order นะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย รายได้ หกพัน นะฮะค่าไฟเหลือ สี่พัน นะ สิบ เดือนคืนทุนไม่หักไฟ เจ็ดจุดแปด โรงไฟฟ้า สิบเอ็ด เดือน เค เอ Box ธรรมดานะครับ รายได้อ่า สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย นะรายได้ สี่พันเจ็ดร้อย หักค่าไฟเหลือ สามพันห้าร้อย สิบสอง เดือนคืนทุนไม่หักไฟ เก้าจุดเจ็ด โรงไฟฟ้า สิบห้า เดือน เค ศูนย์ Ultra นะครับลงมาเหลือ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับรายได้ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะค่าไฟเหลือ หนึ่งพันสามร้อย สิบเอ็ด เดือนคืนทุนไม่หักไฟ เก้าจุดสาม เค ศูนย์ Pro นะครับอ่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะครับรายได้ แปดร้อยหักค่าไฟเหลือ สี่ร้อย นะครับ ยี่สิบเจ็ด เดือนคืนทุนไม่หักไฟ สิบสาม เดือน เค ศูนย์ ธรรมดานะครับมือสองเหมือนกันรับได้เลยทั้งคู่นะ แปดพันเก้าร้อย นะรายได้ หกร้อยหักค่าไฟเหลือ สามร้อย ยี่สิบแปด เดือนคืนทุนไม่หักไฟ สิบสี่ เดือนนะครับ ประมาณนี้นะ เจ้าตัวตระกูล Kaspa นะฮะ อ่ามาย้ำอีกทีนึงนะ เค เอส ห้า เอ็ม ตัวนี้นะครับก็คืออ่าพร้อมส่ง สามแสนสองหมื่นห้าพัน Pre-order สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับรายได้ หกหมื่น นะหักค่าไฟเหลือ ห้าหมื่น ประมาณ หก เดือนคืนทุนไม่หักไฟ ห้า เดือนโรงไฟฟ้า สี่จุดห้าจุดแปด เดือนนะครับอ่าประมาณนี้นะกับเจ้าตัว เค เอส ห้า เอ็ม นะฮะเราก็อัปเดตตัวของ เครื่อง เค เอส ห้า เอ็ม ไว้ประมาณนี้นะอ่าเสริมนิดนึงนะครับเหรียญ iRiver นะ iRiver เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ผลิตมาสักพักแล้วนะก็ค่อนข้างจะออกแบบมาได้ดีนะครับแล้วก็เสริมเรื่องการขุดเหรียญนะก็ตอนนี้เป็นเหรียญ Kaspa นะครับเหรียญ Kaspa เนี่ย ก็จะเป็นเหรียญที่ มีเสริมเติมแต่งขึ้นมานะแต่ของตระกูลอ่า เอส ดี อาร์ กับ บี จี เอ นะครับอืม ซึ่งถ้าเกิดเป็น Kaspa เนี่ยก็ยังรายได้สูงสุดอยู่นะในตระกูลเดียวกันนะฮะ เราก็จะดูที่ อ่าตัวนี้ถ้า Kaspa ขุดที่ไหนนะครับ ก็คือ ขุดที่ตัว Pool บี ดี ซี Hum Pool แล้วก็ เอฟ ทู Pool นะครับตามลำดับแล้ว แคสปา พูล ดอท โอ อาร์ จี นะ แล้วก็เหรียญ Kaspa เทรดที่ไหนนะ ตัวนี้ก็ จะ ดูได้ที่ Coin Market Cap นะก็คือจะมี Exchange ที่รองรับคือ เกต ดอท ไอ โอ KuCoin นะครับ Bybit นะครับแล้วก็ เอ็ก นะครับ แล้วก็ Exchange ของ viabtc ก็คือ CoinEx นั่นเองนะฮะก็ค่อนข้างจะมี pool รองรับพอสมควรนะ ราคาเหรียญก็ค่อนข้างเติบโตได้ดีนะครับ ตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นอยู่นะ อยู่ในช่วงปรับตัวขึ้นนะฮะ มาที่ประมาณ เหรียญละประมาณ หกบาทนะครับอืมโดยประมาณนะ โอเค วันนี้ก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Jay BitcoinMiner แล้วมา test กันว่าเสียงเป็นไง แรงเป็นยังไงนะครับ จากตัวเครื่อง เค เอส ห้า เอ็ม นะฮะ และกินไฟเท่าไหร่นะฮะ วันนี้ลาไปนี้นะครับ สวัสดีครับ